ได้
ทำไง FC จะได้ยิน
ไม่ได้ยินบอก
FC ไม่ได้ยินเลย
ครับ
โอ้ยทำไมล่ะเสียงดังนะเนี่ยไม่ใช่เสียงไม่ดังเสียงดังจริงๆไม่ได้ไม่ดัง
ตัวเดียวคืออะไรครับ ตัวเดียวคืออะไรครับ
ตัวเดียว36
อื
ตัวเดียว36เมื่อคืนนี่หนู
ม
ไม่ใช่
ขอคุยกับเพิ่นน้อยนิดหนึ่ง
งวดที่แล้วก็ให้ตัวไหนครับ
หมดที่แล้วเขาให้3ตัวเลยแต่ยายลืม
โอ
โอ้ครับ
้ ถูก
352
โอ้
352
แล้วยายขึ้นหิ้งพระยายไหว้พระสวดมนต์แล้วก็นั่งสมาธิ
ครับ
ได้752ยายเอาแต่3ตัว2ตัวยายไม่ได้ตัดเอา
อ๋อ
เสียดายตัวนี้
แต่งวดนี้ก็ให้แล้วอย่าลืมนะวันนี้ FC มากันเยอะเลย
ครับ
แต่มันงวดนี้เขาให้2ตัว
อืม
จะเข้าหรือไม่เข้าอันนี้ไม่รู้นะ
สองตัว ครับ
เขาให้
ได้ยิน
แนวทาง
แล้ว
เขาให้แล้วเขาบอกเมื่อคืนน่ะ
ครับ
ตอนตี 4
ตีสี่
เสียงผู้ชาย เข้ากับหูเลย
ครับ
สื่อกับกุมารให้หน่อยยายนิดหนึ่งว่าจะอยู่ไหม
ใคร หวยนะ อันนี้
คุยกับกุมารให้หน่อย
คุยกับกุมารให้หน่อยว่า งวดนี้จะอยู่ไหม
เขาให้2ตัวจะอยู่หรือไม่อยู่อันนี้คุณมารบอกเขาหน่อยสิ ว่าอยู่ไหมมันจะเข้าไหม
จะเข้าไหม
เมื่ อคืนยายก็บอกว่าไปหาหวยให้แม่หน่อยนะ
อืม
2-3 วันก่อนหนูจะไปแม่ไม่ต้องห่วง
อืม
เขาว่า2-3 วันก่อนหนูจะไป
มันก็มี
เลยพอดี นอน ถึง นอนหลับตี 4หลับบ้างไม่หลับบ้าง
อืม
คือมีแต่ของสิ่งที่เขามารบกวนไง
อืม
เลย เขามาบอกตี 4เสียงผู้ชาย เข้าหรือไม่เข้าอันนี้กุมารบอกเขาหน่อยบอก FC หน่อย
กุมารชื่ออะไรครับ
กุมารเรียกทรัพย์
เรียกทรัพย์
กุมารเรียกทรัพย์ อยู่ไหมตัวนี้ตัวไหนนะ
ยังไม่รู้จักว่าตัวไหนยังไม่ได้บอกเลยนะ <laughs> มันจะเข้าหรือไม่เข้าอันนี้ไม่รู้เด้อ
ยังไม่ได้บอก อ่ะ
เป็นเพียงแนวทางแค่นั้นครับ
อ่ะซื้
เป็นที่
อกับกุมารให้หน่อย
จุดธูปเลยยาย
ไหนๆก็มาแล้ว
คือ ไฟแช็กอยู่ไหนอีกบ่
กระดาษปากกาพร้อม สองตัวเลยนะงวดนี้เอาสองตัวเลยแกบอกว่าให้แค่สองตัวนะ งวดเมื่อกี้
แค่ 2ตัวไม่ถึง3หมดเนี่ย
ให้สามตัวแต่ยายลืมซื้อ
ยายลืมซื้อ
ครับ
ไปเช็คหน่อย
ฮะ
แค่
ไปเช็ค
ไปแจ็คก่อนเลย
ให้ปู่ตาเขา <laughs> บัดหนาบอก
เออกดเลย ตันเลย
ระวังระเบิดนะ
เออ
โอ้ <laughs> คนยิงกลัวด้วย
ยายบุญจะขอ โชคกุมารเรียกทรัพย์ให้สำหรับแนวทาง นะครับงวดที่แล้วได้ 3ตัว
ยายพูดกับ กุมารดังๆเด้อยายเด้อ ยายบุญ สาธุสาธุ กุมารเรียกทรัพย์เอ้ยบอกหน่อยบอกหน่อยขอมาขอโชคขอลาภนำเด้อ
มาสัมพุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ
สาธุ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ สาธุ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 คุณจะรู้คุณบิดามารดาครูบาอาจารย์ อันนี้คือ FC เขามา ดูว่า ดูของดีหรือดีไม่ดีก็แล้วแต่ปากเนาะอันนี้เชื่อหรือไม่เชื่อก็แล้วแต่ สาธุนิมนต์เอากุมารบอกเขาหน่อยว่า ตัวที่ให้เมื่อคืนนี้มัน อยู่ไหม ถ้าไม่อยู่ก็บอกเขาว่าไม่อยู่ โอ้ให้แล้วมันต้องอยู่เหรอเนาะสาธุ สิมโกลโมกเจอังกอยเปียละนะอังกอยเสียอามาโกยโอ้ยหนูนะหนูบอกแล้วว่าหนูบอกแล้วแม่หนูบอกแล้ว ว่ามันเข้า3ตัวที่หนูให้แม่ ทำไมแม่ไม่ซื้อเอา เวลานี้มาขออีกเวลานี้มาขออีกแต่ให้แล้วนะ ให้แล้วจะเข้าไหม บอกเขาสิเข้าไหม เข้าเข้าเข้าตัวล่างนะไม่ใช่บน ล่างล่างล่างอย่างเดียว คือ ตัวนี้2ตัวล่างล่าง ล่างล่างล่างแน่นอนล่างแน่นอน36ตัวเดียว
หืม
36ตัวเดียว36ตัวเดียว ตัวเดียว แม่นแม่นเลย เอาตัวเดียว36
ตัวเดียวเลย
ตัวเดียว หนูยังไม่ได้ไปหานะหนูยังไม่ได้ไปหาแต่หนู ให้แม่ก่อน ล่างบนเอาที่หลัง บนเอาที่หลังนะแม่นะบนเอาที่หลังงวดนี้ให้ล่างก่อน ล่างล่าง36ล่าง36พอดีละแค่นี้แหละ
กุมารเสียงดังๆหน่อยกุมารพูดเสียงดังๆให้
มัน
FC กุมารคอแห้งแล้ว
พ่อแห้งไม่ได้ดื่มน้ำแดงแม่ไม่ให้เอามาดื่ม แม่ลืมวันนี้แม่ก็ลืมบ่อย ให้หวยก็ยังลืมเลยอู้คนแก่นี่ลำบากจริงๆเลย เกิดมาเป็นมนุษย์คนแก่นี่ลืมหน้าหลงหน้าหลงหลังให้หวยสามตัวแล้วมาบอกว่าไม่ได้ให้ อู้เสียความรู้สึกหมดเลย อู้เสียดายเสียดาย
งวดนี้
สามตัวเป๊ะเลย
งวดนี้ให้ใหม่เนาะ
งวดนี้เอาใหม่งวดนี้เอาใหม่ให้แล้วก่อนนะให้ก่อนนะ
กุมารทอง มี FC มาดูกันเยอะ
อันนี้ให้ก่อนตัวหลัง บนเอาทีหลังนะ บนเอาทีหลังถ้าไปหาได้เดี๋ยวจะมาบอกยังไม่ได้ไปนะเนี่ยยังไม่ได้ไป กำลังจะไปถึงเวลาไปแล้ว ยังไม่ถึงเวลาไปถึงเวลาจะไป แต่ยังไม่ถึงกำหนด ถ้าถึงกำหนดหนูไม่ไปไม่นานหรอก ไปหาที่ตรงมันแม่นแม่นไม่ ตรงนี้ตรงที่ไปเอามาเนี่ยมันแม่น เดี๋ยวยังไม่ได้ไปขอร้องก่อนนะ ขอก่อนงวดหลังใกล้ๆจะออกเดี๋ยว
ครับผม แม่บอกหน่อยครับ
บอกว่าไง
เลขอะไรเนาะ
36ค่ะ
36ครับท่านผู้ชม
36 ครับ
36
นิดเดียว
36 ครับ ล่างครับไม่ใช่บนครับ
ครับขอบคุณกุมารหลายเด้อ
ครับ ครับครับผมเดี๋ยวงวดหลังมาเอาอีกนะครับ
ครับผม
ครับ เดี๋ยวหนูจะไปหาให้เอง
ครับ
ปังมัดเลย
เอา
ไอ้แซงแซงกี่ปังมัดเออ